สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็มี สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากวันแรกที่เราทำนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะคะในเรื่องของการโฟกัส หรือว่าการที่เราเริ่มต้นอยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ จริงๆแล้วถามว่านะคะคนก็มีความกลัวอยู่ในตัวหมดนะคะ ทุกก็เผชิญ ทุกคนก็กลัวแบบนั้นแบบนี้นะคะ กลัวว่าถ้าทำแล้วมันจะสำเร็จไหม ทำอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจเราจะทำได้ไหม หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ บางทีแล้วถ้าเราเคยแบบมีเขาเรียกว่าเหมือน comfort zone คือเราเคยอยู่จุดนั้น แล้วมันก็อยู่ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเรามันเรียบง่าย คือตื่นมาไม่ต้องคิดอะไรเป็น autopilot นะคะ ก็คือตื่นมาไปทำงาน อ่า ตกเย็นกลับบ้านตื่นมาไปทำงานเที่ยงไปกินข้าวก็ที่เดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆเดิมๆ มันเป็น autopilot ซึ่งชีวิตส่วนใหญ่นะคะ เราก็เป็นแบบนั้น ชีวิตส่วนใหญ่ทุกคนก็ชีวิตไปตาม อ่า การที่เรามีความเคยชิน เอาไปเอามามันเลยกลายเป็น comfort zone นะคะ ทีนี้พอเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆ หรืออยากเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ เราจะเกิดการที่มันจะมีเสียงเล็กๆในหัวนะคะ มาดึงเราไว้นะคะ สิ่งที่ฉันแชร์ในวันนี้นะคะ มันก็มาจาก อ่า ส่วนหนึ่งของการที่เรามีประสบการณ์ตรงด้วย แล้วก็จากการที่เราได้ฟังเรื่องราวของผู้คนหรือว่ามาปรึกษาอะไรต่างๆนะคะ ก็คือถือว่าเผื่อมันจะตรงกับใครนะคะ หรือว่าเป็นวิทยาทานให้กับใครฟังแล้วมัน มันตรงกับเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็ทำให้เราได้ break through บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับ อ่า ใครหลายๆคนนะคะ ใน ในคลิปนี้ นั่นแหละค่ะ พอเรานะคะ เราได้ฟังเรื่องราวของ ของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ก็คือ คือเขามีทำงานอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งเขามีรายได้ที่สูงมากนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าชีวิตเหมือนมัน มันอิ่มตัว คือมันมีเงินอย่างเดียว แต่ว่าเขาไม่ได้มีชีวิตด้านอื่นเลย ด้านความรักก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ หรืออาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่านี่แหละค่ะ เขาโฟกัสเรื่องงานเกินไป มันเลยทำให้ คือพอโลกของเขามันไม่เปิดเรื่องนี้ มันก็เลยไม่ได้ดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ความรักเขาก็เลยยังไม่ อ่า success แล้วก็ แต่ถ้าเขาเปิดใจเนี่ยจริงๆมันจะมานั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นกรอบที่เขาตั้งไว้ แล้วเขาอาจจะมีลิมิตมาตรฐานอะไรของเขาต่างๆ แล้วก็คนนี้มาก็ไม่เลือก คนนี้มาก็ยังไม่ใช่อะไรแบบนี้ แล้วก็มันเลยทำให้เขารู้สึก อ่า เบิร์นเอาท์ ก็คือว่าทำงานอยู่ทุกวันนี้คือเพื่ออะไรและต้องการอะไร เพราะว่าถามว่าเขาทำงานหนักมากแล้วเขาก็มีเงินนะคะ แล้วก็บ้านก็สามารถที่จะซื้อบ้านได้ ซื้อที่ดินได้ มีเงินเก็บ เอาเป็นว่าคือถ้าเขาหยุดทำงานตอนนี้เขาสามารถที่จะมีเงินสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ไปจนถึงเขาเกษียณได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำงานทำงานทำงานไปเรื่อยเพราะเขานึกถึงเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักแบบนี้ค่ะ แต่นะคะสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรานะคะโฟกัสในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเงิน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 อย่างเดียว นึกภาพออกไหมคะว่าเงินนะคะ มันก็จะใช้ชีวิตเราอยู่ คือเงินเรื่องของเงินมันจะใหญ่มากในชีวิตเรา มันจะเราจะเซตโจทย์แบบนั้น mindset เราจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะคะ เงินมันจึงใหญ่มากแล้วมันจึงสำคัญกับชีวิตเรามาก จนทำให้บางอย่างเวลาที่เราจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เขาก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรโดยการที่เขาเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานอาจจะไปอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่งอีกที่หนึ่งที่มันที่มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เขาไปเลยเช่น ที่ที่เขาอยู่อาจจะอยู่ในเมือง สะดวกสบายทันสมัยนี่นั่น คือชีวิตแบบตื่นมาไปทำงานแล้วก็ได้เงินอะไรแบบนี้ค่ะคือคือเหมือนมันมั่นคงในด้านเงิน แต่ว่ามันก็เป็นการแข่งขันการต่อสู้อะไรแบบนี้ แต่พอเขานะคะอยากจะเปลี่ยนอ่างานที่มันมันมันเป็นต่างจังหวัดหรืออะไรที่มันอาจจะทำให้ไลฟ์สไตล์เขามันจะชิลมากขึ้น เขาจะมีเวลาแบบเดินทางอาจจะไม่ต้องเดินทาง อาจจะทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าใกล้ๆอะไรเงี้ย แล้วได้อยู่กับครอบครัว ได้ใช้ชีวิตนะคะ มีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง มันอาจจะทำให้เขามีเวลาที่จะได้หันมองเกี่ยวกับตุคนอื่นชีวิตอะไรมากขึ้น บางทีเขาก็อาจจะเจอคนรักนะคะ เจอความรัก เจอใครที่เขาจะลองคบหาได้พูดคุยได้โฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เขาใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันจะเปลี่ยนไปเลย คือมันจะเป็นอะไรที่ไม่ต้องแข่งขันวุ่นวาย แล้วก็ที่ทำงานนั้นอาจจะไม่ได้เป็นองค์กรที่ใหญ่ อาจจะเป็นขนาดที่เล็กลง แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ มันมันก็จะสบายๆ แต่นะคะมันต้องแลกกับรายได้ที่เขาต้องขาดไปครึ่งต่อครึ่ง หมายถึงว่ารายได้เนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าที่ที่นั่น เพราะว่าที่นั่นมันเป็นบริษัทใหญ่อะไรต่างๆมันอาจจะได้เงินมากขึ้น แต่ถามว่านะคะวันนี้เขาเลยตัดสินใจหนักมาก คือจะเอายังไงดีถ้ามาก็กลัวรายได้ลดลง แต่ว่าชีวิตที่ตัวเองอยากได้มันก็ไม่ได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างเรื่องของ case study ของเพื่อนนะคะให้ให้ฟัง ทีนี้มันทำให้เขาสับสนมาก คือบางมุมเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไร เพราะทุกอย่างเขาก็มีหมดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะไปเครียดกับมันทำไมนะคะ คือบ้านมีรถมีเงินเก็บมีที่จะใช้ชีวิตได้ไปจนถึงเกษียณเลย แต่ เขาก็ยังกังวลอยู่เพราะว่าคนมันเคยแบบได้เงินนึกออกไหมเคยมีรายได้เท่านี้แล้ว mindset เขามันจะไปโฟกัสอยู่แต่เรื่องเงิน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 ตรงนั้น มันเลยทำให้เขานะคะสองจิตสองใจใจหนึ่งก็อยากมาเลย แล้วคิดว่าเออมันต้องยอมที่จะย่อลงมีรายได้น้อยลง มีอะไรง่ายถ้าคุณอยาก life balance นะ เงินมันอาจจะเป็นแค่ part หนึ่งใช่ไหมคะสมมุติว่าในชีวิตเรามีอยู่สี่ part อันหนึ่งเรื่องเงินสองเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คนใช่ไหมคะอ่าความสัมพันธ์กับผู้คนครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะมันจะส่งเสริมให้เรามีความสุขสามก็คือเรื่องของอ่าความรักนะคะ เพราะมันก็เติมเต็มจิตวิญญาณ เพราะถ้าเกิดวันนี้นะคะ เราแต่แต่ถ้า passion ของเราเราต้องการอยู่แบบคนเดียวนะคะ ไม่ต้องการคู่ชีวิตอะไรแบบนี้ นั่นมันก็อาจจะเป็นความสุขของเราใช่ไหมคะ คือเราต้องถามตัวเองโจทย์ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าลึกๆแล้วเขาต้องการใครสักคนไหมเขาก็ต้องการอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ได้มีมีโอกาสที่จะเปิดตัวเองแล้วศึกษาใครอย่างจริงจัง เพราะเขาก็โฟกัสเรื่องเงินมันเลยทำให้เขานะคะ ไม่ไม่ได้เปิดตรงนี้ ถามว่าลึกๆคือเขาก็ยังอยากมีอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนอายุแก่ขึ้นแล้วแบบนี้คือสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาเวลามันไม่ได้มีมากมายขนาดนั้น คือถ้าเขาจะเริ่มเขาต้องเริ่มตอนนี้แล้วถ้าไม่สตาร์ทมันก็จะไม่ได้เริ่มสักทีค่ะมันเหมือนกับคิดแล้วก็เลื่อนมันออกไป คิดแล้วก็เลื่อนมันออกไปผลัดมันไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นพอถึงจุดนี้นะคะ ก็เลยคิดนี่แหละว่า life balance ในเรื่องของการเงินความสัมพันธ์กับผู้คนความรักนะคะแล้วก็สี่เรื่องของสุขภาพ เรื่องของชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ อะไรต่างๆ เรื่องสุขภาพนี่สำคัญ มันก็ทำให้เขาได้มีเวลาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นได้ออกกำลังกาย ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้สูดอากาศนอกเมืองนะคะบทและอากาศก็อาจจะดีกว่าทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะน้อยลงก็คือเรื่องเงินอย่างเดียว ถามว่าวันนี้เราต้องมา weight นะคะ ดิฉันก็ได้ให้คำปรึกษาแล้วก็ว่าเราก็ต้องมา weight ว่าวันนี้ถ้าเกิดเรา no concern เรื่องเงินแล้วเรื่องเงินเรามีเรา support ทุกอย่างได้ เรามี fixed cost ที่เราสามารถที่จะใช้ไปได้อีกนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบ ปีจากนี้อะไรอย่างเงี้ยคือสบายๆ แล้วที่เขาทำอยู่นี่ คือเขาก็ได้เงินอยู่นึกออกไหมคะแล้วเงินนั้นมันก็ cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนเขาด้วย นั่นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้สูญเสียรายได้ คือมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องแบบขาดรายได้ไปเลยแล้วมาใช้เงินเก่าแบบนั้นนะคะ แต่เขาแค่ได้รายได้น้อยลงแต่รายได้นั้น cover ค่าใช้จ่ายเขาอยู่ ยกตัวอย่างอ่ะสมมุติที่เดิมเขาอาจจะมีรายได้หลักแสน แต่ถ้ามาที่นี่เขาได้เดือนละห้าหมื่นแบบนี้ แต่ว่า fixed cost เขาอาจจะเดือนละสองหมื่นนึกออกไหมคะเพราะว่าเขามีบ้านมีรถมีทุกอย่างเขาไม่ได้มีหนี้อะไรแล้วสองหมื่นคือแค่ค่าอาหารอะไรแบบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคือเขาโอเคสบายๆได้สองหมื่นถ้าถ้าเกิดว่าต้องทำงานนี้แล้วก็ ที่ที่เขาอยู่นะคะ คืออ่าค่าใช้จ่ายมันเป็นแบบนั้น ดังนั้นเขาก็ยังเหลือเก็บอีกเดือนละสามหมื่นนึกออกไหมคะ คือเขาก็ไม่ได้แบบใช้เงินเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ยังเหลือเก็บอีก ดังนั้น ดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone โซนเดิมๆที่เคยเป็นอยู่ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเลือกนะคะ แบบชัดเจนน่ะเขาจะออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ เพราะดิฉันเห็นเขาพูดแบบนี้มาไม่ต่ำกว่าคือสองปีแล้วเขาพูดแล้วเขาก็พอจะทำจริงๆน่ะก็มีเสียงเล็กๆบางอย่างดึงเขากลับไปอยู่ตรงจุดเดิม แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วเขาก็ทำงานไปเหมือนเดิมมีชีวิตเหมือนเดิมแหละค่ะพอถึงจุดหนึ่งที่มันอึนๆหรือว่ามีเรื่องอะไรให้ไม่สบายใจ หรือไปเจออะไรก็ตาม มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่ลึกๆอยู่แล้วนึกออกไหมคะพอไปเจออะไรที่มันอ่าเป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้เขาต้องตัดสินใจคือไปจุดจี้จุดบางอย่างเขาอีกเขาก็มีความคิดนี้กลับขึ้นมาใหม่ แล้วเขาก็มาบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วเขาต้องตัดสินใจแล้วเขาจะต้องมาแล้วนะ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ แล้วพอกลับไปอยู่กับตัวเองนะคะ ประมาณ สองสาม วัน เขาก็จะเริ่มมีเสียงเล็กๆ เพราะว่าไอ้นั้นน่ะมันเป็นตัวเขาไงคะ มันเป็น มันเป็นจิตใต้สำนึก ซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่ฝังเข้ามานะคะ สมมุติ สี่สิบ ปีแล้วที่มีอยู่ในตัว แล้ว แล้วสุดท้ายมันก็ไม่สามารถเอาชนะไอ้จิตใต้สำนึกได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรออกมาจากกรอบเดิมๆ mindset เดิมๆ คือจะ change ตัวเองค่ะ มันมาจากการเลือกผลลัพธ์ใหม่ใช่ไหมคะ แล้วผลลัพธ์ใหม่นี่มัน มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วเราเลือกณวันนี้ แต่มันนะคะต้องเซตจากตรงนี้ที่มันว่างเปล่า ไร้ซึ่งความหมาย แล้วเรา create possibility คือสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเรา เราจะ create มันเพื่อที่จะไป achieve มัน เราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะคืออะไร แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชัดนะคะ ทุกอย่างมันจะชัด แล้วจักรวาลต่างๆ กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ กฎของพลังงาน เราก็จะ keep emotion จุดยืนการเป็นของตัวเองหรือว่าอารมณ์นี่ให้มันอยู่ในคลื่นของความเป็นไปได้ใช่ไหมคะ คลื่นพลังบวก สิ่งที่มันจะทำให้เรานะคะ มีความสุขนะคะ ใน passion นั้นของเรา ทำให้เรานะคะ ก้าวเดินต่อไปได้ในจุดนั้น แล้ว แล้วเราจะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆต่างๆ มาบอกเราเอง เดี๋ยวมันจะไกด์ให้เราเองว่าเราควรจะทำยังไง มันจะมี ถ้าเรา connect กับตัวเองบ่อยๆ อย่างที่ดิฉันได้บอกว่าเราใช้ทั้งกฎแห่งแรงดึงดูดจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วเราก็ใช้เรื่องของ mindset วิธีคิดของคนสำเร็จต่างๆ คือ คือผนวกทุก ทุกอย่างทุกศาสตร์นี่แหละค่ะ ทั้งพระพุทธศาสนา ทั้งอะไรหลักธรรม คือ คือดิฉันจะไม่ได้แบบว่าทางใดทางหนึ่งนะคะ จ๋าเกินไป แต่ดิฉันเอาจากประสบการณ์ชีวิตจริง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเรานำสิ่งต่างๆนะคะ สิ่งที่ดี mindset วิธีคิดต่างๆมา ผนึกรวมกันนะคะ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการแบบรวมกันแล้วก็เลือกสิ่งที่มันใช่เป็นคำตอบแล้วเราก็เดินไปตามเซนส์ที่เราที่มันมีอะไรมาไกด์เรานะคะ แล้วถ้าเรา connect กับตัวเองบ่อยๆ พูดกับตัวเองบ่อยๆ เข้าใจตัวเองบ่อยๆ เป็นเนื้อแท้เป็นธรรมชาติ รักษาระดับพลังงานตัวเองได้ เริ่มไม่ไปฟังคนอื่นมาก เริ่มรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ฟังเสียงตัวเองมากขึ้น เริ่มที่จะมีความเข้าใจตัวเองว่าอะไรที่เราชอบแล้วไม่ชอบ แล้วเราก็มีความที่ปากกับใจตรงกัน คือถ้าเราทำอะไรได้เราก็บอกว่าทำได้ ทำอะไรไม่ได้เราก็กล้าที่จะสื่อสารตรง บอกว่าเออเราทำแบบนี้ไม่ได้นะ เมื่อก่อนเราอาจจะยอม เราอาจจะอึดอัด แต่เราก็ยังทำมัน เพราะว่าเรา เราไม่ได้เคารพการเป็นของตัวเอง บางอย่างมันล้ำเส้นก็ยังทำแบบนี้นะคะ ซึ่ง เมื่อเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของกฎพลังงานกฎแห่งแรงดึงดูด หรือว่าการที่เรากลับมารักตัวเองเนี่ย มันทำให้เราได้เห็นเลยว่าสิ่งต่างๆที่ทำมันใช่ไหม แล้วเราทำเพื่ออะไร ถ้าเราทำร้ายตัวเองเกินไปนะคะ แล้วเราไม่ได้ทำให้ตัวเองอยู่บนพื้นฐานของการที่ เรา fulfill จากทุกอย่าง เราเป็นอิสระจากทุกเรื่อง แล้วเราก็ชัดเจนในการเป็นของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็เลือกอะไรก็ตามเลือกจากตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันขมุกขมัว ขมุกขมัวก็คือว่า เหมือนจะได้แบบนี้แต่ก็ไม่ได้ เหมือนจะไปตรงนี้แต่ก็ไม่สุด ทำงานเหมือนจะมีความสุขก็ไม่มีความสุขอะไรแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าการเป็นภายในของเรานะคะ มันไม่ชัดเจน มันก็เลยส่งผลให้โลกภายนอก หรือว่าสิ่งที่มันเข้ามามันก็ไม่ชัดเจนตามที่เราเป็นนั่นแหละ ดังนั้นนะคะ ในเคสนี้ดิฉันก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเรา ชัดเจนแล้วเราเลือก มันไม่มีอะไรดีที่สุด ไม่มีอะไรเลวร้ายที่สุดหรอกค่ะ ถ้าเกิดเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจมา เชื่อไหมคะว่าชีวิตเขามันไม่ได้เลวร้ายขึ้นหรอก มันไม่ได้แย่หรอก มันไม่ได้อะไร แต่เขาจะได้ชีวิตด้านอื่นๆกลับมา เงินก็ยังคงได้อยู่ แล้วก็มีเหลือเก็บด้วย แต่มันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นหลักแสนเหมือนเดิม แต่ถามว่ามันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตด้านลบไหม มันก็ไม่ได้มีผลชีวิตด้านลบกับชีวิตด้านลบขนาดนั้น มันจึงทำให้นะคะ จริงๆ ถ้าเรามีสติหรือเราคุยกับตัวเองบ่อยๆ เราเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรเนี่ย มันจะทำให้เรามีคำตอบชัดเลย แล้วเราจะกล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็เลือกค่ะ แล้วขอให้เชื่อเถอะว่า คุณไม่มีทาง ที่จะล้มเหลวในเรื่องนั้นที่คุณเลือก อย่างที่บอกความสำเร็จมันมีหลายๆด้าน มันไม่ได้เป็นเรื่องของอ่าด้านเดียวคือเรื่องเงินนะคะ มันไม่ได้เป็นของมิติเดียว ดังนั้นนะคะ ชีวิตคุณมันจะได้สิ่งต่างๆ คือชีวิตเรามันจะได้ด้านอื่นๆนะเพิ่ม นั่นก็คือเรา เราได้ตรงนั้นน่ะกลับมาเติมเต็ม เหมือนไอ้ห้าหมื่นที่เขาขาดไปแล้วเขาก็อาจจะได้เจอคน ที่เขาได้รู้จักได้คบเริ่มมีความรักใหม่ชีวิตอาจจะกระชุ่มกระชวยขึ้นกลับไปเป็นสิบสี่อีกครั้งใช่ไหมคะมีความแบบสวีทมีชีวิตมันดูมีพลังมีอะไรมากขึ้นกับมันต้องแห้งๆแบบสังกะตายไปวันๆอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะเวลาดูแลตัวเองมีเวลาได้อยู่กับธรรมชาติได้เห็นโลกมุมอื่นบ้างไอ้ค่าประสบการณ์ไอ้สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้แหละค่ะคือดัชนีชีวิตความสุขแล้วมันเพิ่มดังนั้นไอ้ห้าหมื่นเนี่ยมันก็คือการจ่ายจ่ายล่วงหน้ากับสิ่งเหล่านี้แหละมันจึงถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่กำลังเป็นอย่างนี้อยู่คือเป็น money center คือเอาเงินเป็นที่ตั้งของทุกอย่างมันจะทำให้เกิดความหนึ่งแล้วมันเกิดความโลภสองถ้าเกิดเราไม่ได้เงินตามนั้นเรารู้สึกเครียดเพราะเรารู้สึกว่าคือมันไม่ได้เราเอาเงินเป็นที่ตั้งไงคะทุกอย่างมันก็เลยเงินเงินเงินแม้กระทั่งที่มีอ่าหลายๆคดีหลายๆข่าวอะไรที่มันเกิดขึ้นในในชีวิตใน ในสังคมที่เป็นอยู่ตอนนี้เห็นไหมคะว่าทำไมจะต้องแบบมีการแบบฆ่ากันเรื่องของเงินหรือว่าสามีภรรยาอะไรกลัวได้สมบัติใครจะได้มากกว่าน้อยกว่าอะไรต่างๆทุกอย่างนะคะที่เกิดการวางแผนฆ่ากันอะไรต่างๆเชื่อไหมคะว่าเกิดจากเรื่องเงินเป็นหลัก ซึ่งถ้าเรานะคะไม่ได้มี ไม่ได้มี passion คือไม่ได้มีเรื่องของเงินนำ เราจะรู้สึกว่าเงินน่ะมันสำคัญนะแต่มันก็สำคัญในระดับหนึ่งก็คือขอให้เรามีเงินเลี้ยงชีพตัวเองได้ไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้พึ่งพาใครแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตมีไลฟ์สไตล์มีความสุขได้นั่นคือเราเราไม่ได้จนแล้วนะคะเราก็คือเป็นคนที่ มีชีวิตที่มีความสุขแล้วดังนั้นนะคะการที่เราอยากได้มากเกินไปนะมันก็เป็นทุกข์แล้วโดยเฉพาะเงินนั้นมันไม่ได้เป็นของเรา สมมติมันมันต้องเป็นของส่วนรวมสามีภรรยาอะไรต่างๆการที่มันต้องแบ่งแฟร์ๆกันไปจริงๆมันก็เป็นความยุติธรรมมันก็เป็นความแฟร์แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ทั้งหมดแล้วเราก็เกิดความโลภต้องไปวางแผนฆาตกรรมหรือว่าต้องทำอะไรขนาดนั้นน่ะมันจึงทำให้เราเป็นทุกข์แล้วสุดท้ายนะคะกฎแห่งกรรมน่ะคือมันคือความจริงเสมอเราอย่าคิดว่าเราทำอะไรไปแล้วมันไม่มีผลกระทบทุกอย่างที่เราทำยังไงมันก็ต้องย้อนกลับมาเหมือนเดิมค่ะเราคิดว่าเราจะปกปิดใครได้เราจะไปทำยังไงให้มันผ่านตรงนั้นได้ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะต่อให้ใครไม่รู้ความจริงวันนี้วันหนึ่งน่ะก็ต้องมีคนรู้หรือต่อให้ไม่มีใครรู้ตัวคุณน่ะที่รู้ มันจะเป็นความทุกข์อยู่ในใจเราตลอดเราจะบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาจะพูดกับตัวเองตลอดเวลา คือมันเหมือนเป็นเป็นฝันร้ายของเราเราจะคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะใช้ชีวิตมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณไปตลอดชีวิตจนถึงคุณจากโลกนี้ไปถามว่าคุณทำแบบนั้นคุณมีความสุขกับชีวิตหรอคะนั่นแหละค่ะนี่คือสิ่งที่อยากจะแชร์และแบ่งปันในวันนี้ว่า point ในชีวิตนะคะบางครั้งถ้าเราคุยกับตัวเองให้ชัดเจนเราเป็นคนที่เลือกทุกอย่างจากตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะชัด แล้วเราต้องถามตัวเองว่าเงินมันสำคัญขนาดนั้นไหม ถ้าวันนี้นะคะ เราเลือกที่จะมีความสุขการ balance ชีวิตทุกๆด้าน ตอบโจทย์ชีวิต ถ้าใครนะคะที่ทำอย่างอื่นอะไรต่างๆ แล้วมันไม่มีเงินเลย แล้วก็มีปัญหาหนี้สินนี้นั่นอันนั้นมันก็ไม่ได้เป็นความสุขเหมือนกัน อันนั้นก็ทำให้เป็นทุกข์ได้ดังนั้นนะคะ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราไม่โฟกัสเงินเงินสำคัญแต่วันนี้ค่ะ มันใช่ทุกอย่างในชีวิตของเราไหมลองลอง balance ชีวิตแล้วลองกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะที่ได้ sharing และแบ่งปันไปทั้งหมดน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนที่อาจจะมาฟังแล้วก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดใช่ไหมคะแล้วได้มาเจอคลิปนี้ นั่นแสดงว่าคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณมีคำตอบอะไรเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้แง่คิดอะไรกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ถ้ามันจะเป็นประโยชน์กับใครก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมทานร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้รับการแบ่งปันขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ช่องมนัสนันครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ได้รับทราบกันแล้วก็ถ้าอยากลงคอร์สฟรีก็อย่าลืมทักมาที่ Line แอดนะคะ ก็มีคอร์สฟรีให้ลงเกี่ยวกับความสุขนะคะ ถ้าเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับความสุขในชีวิต แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคอร์สเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการที่เราจะมีพลังงานดีๆ รักษา maintain ระดับพลังงานได้ตลอดนะคะ แล้วก็ราคานะคะปาฏิหาริย์คือราคาหลักพันแต่ผลลัพธ์นะคะ คุณจะได้ชีวิตใหม่ทั้งชีวิตที่มีผลลัพธ์ใหม่ๆ มีความสุขเพิ่มขึ้นดัชนีชี้วัดความสุขเพิ่มขึ้นแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะภายในเดือนหน้านะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามค่ะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ